วันนี้ก็พามาดูพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ตื่นขึ้นมาก็เดินมาขอกินข้าวค่ะทุกคน เห็นไหมคะ มาที่วางอาหารแล้วก็ทำหน้าเจียมเจียม ให้เรา เทอาหารให้ค่ะทุกคน ดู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 มัน ดูมัน กินเสร็จแล้วก็ไปค่ะ นี่ไงผลงาน มาละคาบมาแล้วค่ะ ข้างล่างไม่มานะ เราอยู่ที่ไหนมันก็คาบมาโชว์ที่นั่นค่ะทุกคน เหมือนกับอยากจะให้เราแย่งหรือว่าอยากให้เราชมอะค่ะทุกคน อันนี้ก็ต้องหาอะไรล่อนะคะ ล่อให้มันปล่อย แย่งไม่ได้นะ แย่งตายเลยนะคะทุกคน ดูคาบนกมาอีกแล้วรวย อยู่บ้านจะเป็นสุสานนกแล้วค่ะทุกคน ตายไปหลายศพละ ดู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 ว่าจะช่วยได้ไหม เดี๋ยวไปหาปลาทูมาก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวไปหาปลาทูมาก่อน นะคะ เอามาก็อันนี้เตียงนะ ซอกเตียงนะคะ เดี๋ยว อันนี้ก็จะไปมุมไหน ใต้เตียงค่ะทุกคน ซอกใต้เตียงค่ะ ดูเอาดูเอา ดูดูดูโหดขนาดไหน หน้าตาสวยๆอย่างนี้โหดนะคะทุกคน อ่ะ ไปอีกแล้วค่ะ ไปอีกละ ไปอีกละ เข้าไปอีกละ เข้าไปอีกละ อาจจะวางก็ไม่วางนะคะ เราก็ไม่กล้าแย่งนะคะทุกคน ดูเอา ดูเอา พารวย อย่าไปทำเขา ปล่อย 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 ปล่อยได้แล้วรวย จริงๆก็สงสารนะคะทุกคน ถ้าหายไปนานๆ ถ้าได้ยินเสียงกระดิ่งขึ้นมาเราก็โอ้ เราต้องดูแล้วว่าคาบอะไรเข้ามาค่ะทุกคน ดูเอา ดูเอา นิ่งนิ่งนิ่งเอาไปละ ไปละ ไปหาซอกละ เราก็ไปเอาปลาทูมาล่อนะคะทุกคน เอามาล่อให้มันปล่อย ปรากฏว่าช่วยได้ค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่านี่นะคะ มาแขวนดู หายใจรวยๆ ตายค่ะทุกคน ไม่รอด ไม่รอดสักรายค่ะ วันนี้ก็พามาดูแค่นี้นะคะ